ครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับเป็นเรื่อง ปัญหาเฉพาะของคุณผู้ชายที่เป็นโรคหัวใจ ช่วงไขปัญหาลับผู้เชี่ยวชาญสัปดาห์นี้ของเรานะครับท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคหัวใจ แล้วก็เป็นประธานของศูนย์ข้อมูลสุขภาพเพศชายด้วย พบกับท่านพลตรีนายแพทย์ประวิช ตันประเสริฐ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แหมพูดถึงโรคหัวใจนะคะ นึกถึงคำคำหนึ่ง
ครับอะไรครับ
น่าทนุถนอม คุณท้ายเคยเห็นไหมคะ
อ๋อ
เวลามีใครเป็นโรคหัวใจเนี่ย
ใช
ทุก่คนจะรู้สึกว่าต้องคอยทนุถนอม คอยดูแลเป็นอย่างดี
ทำอะไรต้องกักไว้ก่อน ต้องบรรยะบรรยังพูดง่ายๆใช่ไหมครับ
ค่ะ จริง ๆ แล้วจริงเท็จมันเป็นยังไงคะอาจารย์ในเรื่องนี้
ครับผมว่าก็เป็นความจริงครับเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดทุกคนคงรู้นะครับว่าหัวใจถ้าไม่มีหัวใจคงไม่มีชีวิต
จริงครับ
นะครับและหัวใจเองเนี่ยที่จะมีผลกระทบผมคิดว่ามี2ประการใหญ่ๆคืออันที่1เนี่ยนะครับคนที่เป็นโรคหัวใจรู้ว่ามีความสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นโรคหัวใจและความวิตกกังวล อันนั้นจะเป็นปัญหามากเลยที่ทำให้คนไข้วิตกกังวล
อ๋อมาอันดับแรกนะฮะ
ประการที่2ก็คือว่าหัวใจเองมีหน้าที่สูบฉีดเลือด
ครับ
นำเลือดที่ดีไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายขณะเดียวกันก็นำของเสียกลับมา
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อหัวใจเกิดโรคทำงานได้ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นนำของเสียไปออกไม่ดีนำของดีไปให้ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นก็เกิดปัญหาของการเสื่อมของอวัยวะต่างๆเพราะฉะนั้นจะมีปัญหาแน่ครับ
อืม ครับ
อันนี้รวมอวัยวะเพศด้วยไหมคะ ที่ว่ามันจะเกิด
ทั้งหมดนะครับทุกส่วนต่างๆของร่างกายเลยเพราะฉะนั้นจะมีผลกระทบมากน้อยก็ขึ้นกับอวัยวะต่างๆเหล่านั้นมีโรคด้วยหรือเปล่าถ้ามีมากอันนั้นผลกระทบก็คงมากครับ
อืม
ค่ะ
ครับครับ
แล้วอย่างไอ้ที่หย่อนสมรรถภาพทางเพศที่เขาบอกว่าเป็นผลจากโรคหัวใจนี่ มันมีสถิติหรือมีตัวเลขอะไรที่สัมพันธ์กันยังไงไหมคะ
มีแน่นอนฮะเพราะว่าจากการสำรวจที่ทางนิด้าสำรวจในประเทศไทยเนี่ยนะครับเราก็พบว่าคนที่อายุ 40-70 เนี่ยมีไม่น้อยเดียวที่มีปัญหานะครับ แล้วก็ อย่างที่เรียนนะครับความวิตกกังวลและก็การ ทำงานของหัวใจเสียไปเพราะฉะนั้น
อืม
การทำงานของอวัยวะสืบพันธุ์ก็คงจะเสียไปด้วยครับ
ไม่เต็มที่
ครับไม่เต็มที่ครับ
นะครับความสำคัญของหัวใจนี่โอ้โหไม่สิ้นสุด สำคัญขนาดที่ว่าอวัยวะบางอย่างของร่างกายเรายังเอาไปเปรียบเทียบกับหัวใจกล่องดวงใจอย่างนี้เป็นต้นนะฮะคราวนี้มาพูดถึงเรื่องสมรรถภาพทางเพศเขาบอกว่าคนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยหลายคนสงสัยว่ามีเพศสัมพันธ์ได้ไหม เพราะว่าหลายคนเขาแนะนำบอกคนเป็นโรคหัวใจเนี่ยไม่ควรออกกำลังกายแบบหักโหม แล้วเขาเปรียบเทียบว่าการมีเพศสัมพันธ์บางครั้งเนี่ยมันพอๆกับการ ออกกำลังกายบางคนเปรียบเทียบถึงโน่นวิ่ง100 เมตรเลยคุณหมอคิดว่ายังไงครับ
ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับคนที่เป็นโรคหัวใจก็คือหมดสิ้นนะครับเปลี่ยนอาชีพมานั่งนั่งนอนนอน
ครับ อย่างนั้นเลยนะฮะ
ครับแต่ปัจจุบันอันนี้ผิดแล้วนะครับ
เพราะอะไรครับเดี๋ยวนี้เราเข้าใจโรคหัวใจดีขึ้นใช่ไหมครับนี่ไงครับ
ความ ครับ แล้วก็เราเข้าใจมากขึ้นแล้วก็มีวิชาการที่เราเรียกว่าฟื้นฟูหัวใจ
อ๋อ
นะครับ
อืม
คือการที่จะทำให้คนไข้เองและหมอเองด้วยนะครับ
ครับ
ได้มีความรู้ความเข้าใจถึงการออกกำลังกายซึ่งจะช่วยทำให้ฟื้นฟูสมรรถภาพของหัวใจที่เสื่อมลงไปเนี่ยดีขึ้นนะครับ
ครับ
ผมเปรียบเทียบง่ายๆนี่นักกีฬาอาชีพ
ครับ
เป็นโรคหัวใจเนี่ยสามารถ กลับไปเล่นกีฬาอาชีพได้
อ๋อ
ถ้าเขาได้รับการดูแล แล้วก็คนนั้นเนี่ยสามารถที่จะปฏิบัติได้ตามความควบคุมของแพทย์ตามคำแนะนำของแพทย์
อืม ครับ
และตัวเองก็ได้ปฏิบัติดีนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยผมคิดว่าเป็นส่วนน้อย
ครับ
ที่ต้องใช้พลังงานน้อยมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับการทำงานส่วนต่างๆหรือออกกำลังมากๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยู่ในเกณฑ์พอดีเหมาะสม
ครับ
นะฮะไม่มีปัญหาเลยครับ
ที่เขาบอกว่ามีเพศสัมพันธ์เหมือนกับวิ่ง100 เมตรเวอร์ไปไหมครับคุณหมอ เกินไปไหมครับ
วิ่ง100 เมตรจะเอาเท่านักกีฬาโอลิมปิกหรือว่าวิ่ง100 เมตรแบบธรรมดา
คนทั่วไปมันเหมือนกันไหมฮะเปรียบเทียบกัน
นะครับคือ ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยนะครับผมว่าถ้าวิ่งด้วยความพอดีของคนคนนั้น
อืม
100 เมตรไม่มีปัญหาเลยแ
อืม
อันนี้ก็จริงอันนี้ก็จริง
ต่ว่าถ้านะฮะเราอย่าไปบอกว่าโอเคจะต้อง9
9 วินาที
วินาที
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
นะฮะคนธรรมดายังเป็นลมเลยครับนะครับไม่ต้องเป็นโรคหัวใจนะครับ
ถูกต้องอ๋อเข้าใจเข้าใจ
เอ๊ะอาจารย์คะถ้าเปรียบเทียบอย่างนี้อย่างออกกำลังกายมันก็จะมีการเตรียมหรือการที่จะฝึกตัวเราเองมีวอร์มด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะคะเพื่อไปสู่การออกกำลังกายทีนี้ในเรื่องของทางเพศเนี่ยสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจเพราะว่าก็ยังมีข้อติดใจว่าจริงๆแล้ว
วอร์มวอร์ม อ่า
อันไหนมันอันตรายกว่ากันหรือว่าถ้าออกกำลังกายได้จะใช้เป็นตัวบอกได้ไหมว่าน่าจะมีกิจกรรมทางเพศได้ปกติหรือว่ามีข้อแนะนำยังไงบ้างไหมคะ
ผมคิดว่าถ้าเรายึดถือคำว่าพอดีเนี่ยนะฮะผมว่าจะเข้าใจง่ายขึ้น
อืม มัชฌิมา
ครับ
อืม
ปฏิปทาเนี่ย
นะฮะเหมือนกับรถยนต์นะครับถ้าเราขับรถยนต์เนี่ยถ้าเราวิ่งเกียร์หนึ่งรอบ 4,000 ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย
โอ้
พังหมด
พังแน่นอนครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาให้มันตื่นเต้นตลอดระหว่างที่มีกิจกรรมทางเพศอันนั้นก็ใช้พลังงานแยะหัวใจทำงานมาก
อื ม
ถ้าเราเกียร์หนึ่งสักเดียว เกียร์2 3 4 นะก็ไปเรื่อยๆด้วยเกียร์4นะครับจนไปถึงไคลแม็กซ์กลับมาเป็นช่วงเกียร์หนึ่งสักนิดเดียวอันนั้นไม่มีปัญหาแล้วครับก็เปรียบเทียบง่ายๆนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ฮะผมว่าอันนี้คงจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ
หมายถึงจุดตรงไคลแม็กซ์จริงๆก็ไม่ได้อันตรายมากหมายถึงจุดสุดยอดอะนะคะเพราะทุกคนจะห่วง
อ่า ครับ
ไอ้ตอนจุดสุดยอดตามความเข้าใจคือรู้สึกว่าหัวใจมันจะออก ใช้พลังงานมากในช่วงที่ตอนที่ถึงจุดสุดยอดในคนที่เป็นโรคหัวใจจริงๆแล้วก็ไม่ได้อันตรายอย่างที่
ไม่หรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในคำแนะนำของหมอที่แนะนำคนไข้เนี่ย
ครับ
ถ้าคนไข้ได้ปฏิบัติตัวที่ดีเนี่ยการมีกิจกรรมทางเพศนี่ก็เท่ากับเดินขึ้นบันได2ชั้นแต่นี้จะเดินขึ้นลงเร็วเท่าไหร่อันนั้นก็ขึ้นกับแต่ละคน
อ๋อ
นะครับต้องเอาให้พอดีแต่ขึ้น2 ชั้นได้
จะซอย ซอยเท้าทีๆ
สอง
นะ
นี่
ชั้น
พอแล้วครับไม่มีปัญหานะครับถ้าขึ้น 2ชั้นได้เนี่ยเราอนุญาตให้มีกิจกรรมทางเพศได้นะครับ
เข้าใจละ อ่า ครับครับ มันมีทางแบบจะให้เขาฟุบคาอกเลยนี่มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณหมอ
ถ้าผู้ป่วยที่ได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพที่ดีเนี่ยนะครับไม่ค่อยมีปัญหาแต่นี้เราก็คงต้องแนะนำว่าอย่างคนที่มีปัญหามากๆนี่เราก็อาจจะต้องแนะนำภรรยานะฮะเพื่อที่จะทำให้ชีวิตสมรสเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับ
นะฮะมันมีประคับประคองไปได้ด้วยดีเพราะว่ากิจกรรมทางเพศก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตอันหนึ่ง
อ่าอ่าโอ้ดีดีมากดีมาก
สำหรับครอบครัว นะครับเพราะฉะนั้นอธิบายให้
ดีมากดีมาก
ภรรยานะครับ
ครับ ครับ
ได้รู้ว่าโอเคอย่าไปทำให้เขา ตื่นเต้นนานนักวิ่งเกียร์หนึ่งเนี่ยเอาช่วงสั้นๆบ้างนะครับ
เชนเกียร์บ้าง
ครับนะครับเปลี่ยนไปเป็นเกียร์ 4บ้างอันนั้นก็จะช่วย
ครับ ครับครับ
ให้มีความเข้าใจและความพอดีอันนั้นผมคิดว่าอันนั้นคงจะช่วยได้แยะแล้วครับ
ครับ ครับปรากฏการณ์ที่บอกว่าตายคาอกหรือฟุบคาอกนี่ด้วยโรคหัวใจนี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับคุณหมอตอนนั้นลองอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
มันเกิดขึ้นได้อย่างที่ว่าถ้าเราผมยกตัวอย่างง่ายๆนักวิ่งมาราธอน
ครับ
นะฮะที่เข้าเส้นชัยเพราะฉะนั้นต้องแข่งขันมากมีจำนวนไม่น้อยซึ่งเป็นลมหมดสติตอนถึงเส้นชัย
อืม
อืม
เพราะ
เพราะว่าเขาใช้เกินความสามารถของตัวเอง
อ๋อ
ถึงเขาฝึกมาอย่างดีก็ตามแต่ว่าเมื่อใช้ไปถึงสุดเนี่ย
ครับ
มันออกมาเหมือนกันฮะคือร่างกายตอบสนองไม่ได้ต้องเป็นลมนอนพักสักครู่นะฮะ
อืม
คนที่เป็นโรคหัวใจก็เช่นกันฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ความสามารถนั้น
อื ม
ประเมินให้พอดี อย่าไปใช้ให้มากนะฮะจนสุดหมดแรงอันนั้นทุกคนก็หมดสติเหมือนกันไม่ว่าจะปกติหรือเป็นโรคหัวใจนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคหัวใจถ้ารู้จักประเมินตัวเองว่าเราอยู่ในความสามารถไม่ใช่เหนื่อยแล้วยังทนต่อไปสู้ต่อไปทำให้มันมากขึ้นอันนั้นจะเป็นปัญหาครับ
อืม อืม อืม
นอกจากประเมินความสามารถบรรยะบรรยังให้พอเหมาะกับตัวเองมีข้อที่ควรระวังหรือข้อแนะนำอื่นๆอีกไหมคะ
อืม
ข้อสำคัญคือผมคิดว่าคงต้องปรึกษาแพทย์ที่ดูเนี่ยนะครับเขาคงจะเป็นผู้ที่ตอบได้มากที่สุดว่ากิจกรรมอันนั้นน่ะจะมีอันตรายมากน้อยเท่าไหร่นะฮะแล้วก็คำแนะนำสำหรับคนทั่วไปถ้าอายที่จะถามแพทย์ก็คืออย่าหักโหม
ค่ะ
รู้ว่ามีอาการเมื่อไหร่นะฮะคงจะต้องหยุดแค่นั้นหรือชะลอแค่นั้นนะครับ
ค่ะ
อ่า
อย่าไปฝืนธรรมชาตินะครับอันนั้นเป็นสิ่งซึ่งควรปฏิบัตินะครับ
ครับ สำหรับบางคนนะฮะสังขารไม่ให้แต่ใจสู้ชอบโลดโผนตื่นเต้นมีคำแนะนำอย่างไรบ้างครับและเป็นโรคหัวใจด้วย โรคหัวใจที่ชอบตื่นเต้นชอบหวือหวา
ผมว่าอันนั้นคือสิ่งซึ่งไม่ถูกต้องและไม่ควรปฏิบัตินะครับผมว่าแม้แต่คนปกติก็ตาม
อ๋อนะครับ อืม
ถ้าตื่นเต้นคือถ้าไม่ กลัวสังขารอย่างเช่นอายุมากขึ้นไปปีนป่ายอะไรเนี่ยโอกาสที่จะพลาดเมื่อเทียบกับหนุ่มๆมันมีมากเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ
อืมอืมอืม เออจริงอันนี้ใช่
รู้จักพอ
ครับ
สำหรับตัวเองอันนั้นผมว่าเป็นสิ่งซึ่งควรจะต้องระลึกสึกตลอดเวลาแล้วครับ
ครับ ครับก็คุณหมอฝากไว้นะฮะท่านที่อยากจากไปแบบด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า คิดบรรยะบรรยังดูซะหน่อยนะครับเอาละครับและนั่นคือช่วงไขปัญหาสุขภาพเพศชายนะครับทางรายการต้องขอขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ และช่วงนี้พักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาชมชูรักชูรสกันต่อในช่วงต่อไป